สวัสดีค่ะ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ใส่หมูใส่ตับเยอะนิดนึง ทำกินเองค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่ว่าลืมทำคลิป น้ำก็เหลือนิดหน่อย หอมมากเลยค่ะเนี่ย อื้อหือ อยากให้โทรศัพท์รับกลิ่นได้จังเลย กากหมูก็เจียวเองนะคะ ทำน้ำใสค่ะวันนี้ มาค่ะทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อย ลำแต่แต่เจ้า